พรานหมงส.ภิญโญสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากะกันว่านัดแนะกันเอาไว้นะ ว่าจะออกหมายที่บ้านม่วงคำซึ่งอยู่เหล่าดอยทางกันโน้น ไปดูสภาพสิครับ สภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจกันเลย จะได้ไปไหมเนาะครับนี่ ขนาดจะไปขุดเหยื่อยังลำบากเลยครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วครับ งานนี้รอลุ้นสถานเดียว แต่เมื่อกี้ผมเห็นพรานสว่างกับพรานแทนเมืองเหนือขึ้นไปแล้วนะครับ น่าจะไปขุดเหยื่อแล้วก็เลยไปดูทุ่งนามันด้วยมั้ง อันนี้คงเปียกบลักสักแซกแล้วมั้ง เพราะห้างเถียงนาของมันไม่ใช่ดี <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฝนฟ้าจะเป็นใจให้เราไปปฏิบัติภารกิจกันหรือไม่นะครับ เนาะ สาธุ อย่างเตอะฝนเอ้ย ดูครับ เพื่อนๆ <laughs> ดูน้ำ ยอดเลย ที่ผมเอากล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทัน โอ้ ทุ่งนานี่คือแบบบาดาลนะครับ โคตรสุดเลย ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปยังหมายของเราบ้านม่วงคำนะครับ เดี๋ยวรอ ดูครับ หน้า ว่า ผมไม่ได้รับประทานนะครับ ข้าวตอนนี้ นี่เราก็มีพรานสว่างเป็นคนขับครับ พรานโค้งกำลังตามมา โอ้ครับ ดูบรรยากาศ โอ้
หมายสวยครับ
<laughs> น้ำดีเกินปีนี้
โอ้
ดีจนเกินเหตุ
นั่น เข้ามาได้
เอา เข้าไปได้แล้ว ดูครับจ้างไม่กอบ จ้างไม่กอบ อีกหนึ่งหมายของพวกเราในทุกๆปีตอนนี้ลงไม่ได้เลยนะครับ ทะเลสาบชัดๆเลยตอนนี้ เออเนาะ
ยอมยกธงแล้วครับ
โอ้โห ยอมแพ้ครับยอมแพ้งานนี้ โอ้ สวัสดีกว่าพะเยา <laughs> หัวเราะเยาะเขาถ้าเป็นนาตัวเองนี่น้ำตาตกเลยนะครับ หนีล่ะ จ้างไม่กอบ
ว่า
ตอนนี้เรากำลังเริ่ม ขึ้นดอยกันแล้วนะครับ เพื่อน นี่เราจะข้าม ม่อนก็คือดอยลูกเล็กๆเนินเขาลูกเล็กๆนะ ข้ามไปฝั่งโน้นก็ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือบ้านม่วงคำหมายของเรานะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านพวกผมเนาะ เนี่ยจะเป็นดอย ธาตุ
นี่ใหญ่
นี่ เป็นที่ประดิษฐานของ
โอ้หมดแล้วขนาด
พระธาตุ หวานี่เอง
หน้ามันอยู่นี่มาเนาะ
<laughs> อากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สงสัยคืนนี้มีเฮอีกแล้วครับ หูฮะอื้ออ้อมเดี๋ยวเนี่ยขึ้นดอยอ่ะ
คนแรกก็ติ๋วนี่แล้วเหรอ
<laughs> ใครจะมาปะเลย <laughs> ตอนนี้ผมหูอื้อหมดแล้วเพราะ ความกดอากาศ อยู่บนดอย ยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดแล้วเนี่ย
ว่า
โอ้
มาฮะ โอ้ยไหน
ฝั่งว่าเข้าปุ้นกะเข้าปุ้นเข้าหลุมมุนกะ
ฮะ
เนี่ยตีรถออกมาเนี่ย รถออกมาทางหน้าเขาเนี่ย มันแต่
เขาพลาดเลย
ฮะ นี่ก็
โอ้มันอะไรอ่ะ
และนี่ก็คืออาณาเขตหมายของเราครับบ้านม่วงคำ นี่ครับ
ไม่มีน้ำหรือเปล่า
มีน้ำไหม
ทางเดียว
โอ้น้ำนี่แบบมีวะมีข้างนี่
นั่นก็มีหมายครับขอจองหมดแล้วครับ รู้สึกว่าจะเป็นใครก็ไม่รู้ครับมาจองหมายเราครับ
<laughs> ใครครับ ใครครับ
ไม่ทันแล้วครับ
โอ้ยลุงลินนะครับ
โอ้ทีมงานเหมือนกันนะครับ ไปกัน ครับ ครับครับได้
โอ้
ปากเป็ดปะ
ตอนนี้
ฮะ โอ๊ตเนาะ
เอาละครับเริ่มมีปัญหาแล้วครับ
ไปหาไปอยู่ที่ห้างเขาบอกนะ มันอย่าง
ตอนนี้ฮะเราหาหมายลงไม่ได้นะครับ
เออไปปะห้างคุณปะโอ้คุณปะ
บางทีก็ไม่มีน้ำ บางที่ก็ น้ำเยอะเกิน
น้องจะเข้า
อันนี้คือห้างที่ประจำที่พวกผมเคยนั่งกันนะครับ
น้องจะเข้าตรงนั้นเลยดิ
โอ้ครับเส้นทาง พวกอย่างที่ผมว่าพวกมันไม่เคยพาผมมาที่สบายสบายเลยครับ <laughs> ก็จะถึงหมาย
ไปบนดอยมั้ยล่ะ
<laughs> ตามมาหาเบ็ด ตอนนี้ ห้างนี่เพิ่นลื้อไปเหี่ยวะ ห้างใหญ่ๆเนี่ย ถ่ายทำค่อนข้างที่จะลำบากครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเนี่ย ยังไม่เจอหมายกันเลย เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องระงมแล้วนะ โอ้แต่ภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนี่ สวยนะครับ มากเลย ชื่นด้วย ดู ภูเขา ตัดกับ ปุยเมฆ อย่างกับภาพวาดของ จิตรกรเอกเลย เดี๋ยวผม ดูครับ
สวยครับ หมายสวยครับ
สวยครับนี่ครับหมงตาก็สวยครับ ยอดครับได้เข็นก็ครับ
โอ้ หมายนี่แหละครับหมายแตกครับ หมายแตกแน่ครับวันนี้
โอ้ย เอา <laughs> สุดทางนี่เลยเหรอ โอ้มันพุดเลยรู้ว่ะ เนี่ย
หมายแตกครับหมายแตก
โอ้
งามงาม
งามใจครับงานนี้ ก็จะออกได้ก่อยเตอะ <laughs> โดนอารมณ์รอบ <laughs> ยังตะคืนนะ
ไปได้กัน
ไปสิ
โอเค
เออ survey หน่วย survey ทำงาน ได้อยู่ได้อยู่ แข็งอยู่
นี่ได้อะเดียวไปเลยเนี่ยไอ้เนี่ยหน้ามีนี่ได้วาง
มาได้มาได้ ดินแข็งอยู่
เนี่ยกับเอ๋แล้วผมใส่กับเอ๋มาเดี๋ยวแม่นี่มาเดี๋ยวหมด เอามา เนี่ยยัง
ไอ้พ่อหลวงเอาเปรียบเราครับมันเอารถคันใหญ่มา
เนี่ยยัง
<laughs>
สองคนนี่เถอะใส่มันแล้วนี่ เนี่ย
ใส่เซยฮะ
ว่ายังเกาวันมาได้กับยังเกา
โอ้ น้ำงามเลยครับ เพื่อนๆ
เฮ้ยนี่จริงสัมปทานตัวเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขอเวลา เตรียมตัวก่อนนะครับ
ลิ้นตีไส้นั่นนะ
แล้วยังไงผมจะบันทึกภาพ มาให้ติดตามรับชมกันใหม่นะเพื่อนๆเนาะ